สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุกนะคะ และวันนี้ก็อยู่กับไมค์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไมค์ตั้งใจทำมากๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง present simple tense นั่นเองนะคะ และสำหรับคนที่กำลังสนใจในเรื่องนี้อยู่นั่นเองนะคะ วันนี้ไมค์ก็จะมาสรุปในรูปแบบของ structure โครงสร้างง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนได้เข้าใจกันภายในคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันก่อนเลยว่า present simple tense คืออะไรนะคะ present เนี่ยแปลง่ายๆเลย แปลว่าปัจจุบันนั่นเอง ส่วน simple นะคะ แปลว่าง่ายๆ พอมารวมกันแล้วนะคะก็จะเป็น present simple tense ที่แปลว่า เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นพฤติกรรมที่เราทำในรูปแบบง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน เป็น habits เป็นนิสัย เป็น routine เป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราทำบ่อยๆ นั่นเอง บอกก่อนเลยว่า present simple tense เนี่ยมีโครงสร้างที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็ ส่วนมากเขาจะใช้ adverb of frequency นะคะ ในการบอกว่าเนี่ยเป็น present simple tense นะ สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ และในการทำเป็นประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามเนี่ยเขาก็มีการใช้ verb to do เข้ามาช่วยด้วยนะคะ โอเค จะเป็นอย่างไรนั้นเข้าสู่เรื่องกันเลยนะคะสำหรับโครงสร้างของโครงสร้างของ present simple tense เนาะก็จะเป็นอ่า subject ที่ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ ที่สังเกตง่ายๆเลยจำง่ายๆเลยนะคะสำหรับ present simple tense เนี่ยอ่า verb นะคะจะผันตามประธานนั่นเอง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็เติม s หรือ es นะคะ แต่ว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb ก็ไม่ต้องเติมอะไรไม่ต้องผันนะคะ สรุปแล้ว present simple tense เนี่ย verb จะผันตามประธานว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ โดยการเติม s หรือ es นั่นเองค่ะสำหรับประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างก็ง่ายมากๆเลย เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ซึ่ง verb จะเติม s หรือ es ขึ้นอยู่กับประธานนะคะว่าเป็นเอกพจน์หรือว่าเป็นพหูพจน์ เอกพจน์เช่น he she it นะคะ ส่วนพหูพจน์เช่น uh, you we they เป็นต้นนะคะสองคนขึ้นไปค่ะก็คือพหูพจน์สำหรับในรูปของปฏิเสธและคำถามนะคะ เขาก็จะใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ เป็น verb ช่วยนั่นเอง มาดูกันว่าถ้าปฏิเสธจะสามารถ แต่งประโยคได้ว่าอย่างไรนะคะ สามารถ ทำได้อย่างไร ปฏิเสธก็คือขึ้นต้นด้วย subject เหมือนเดิมค่ะ และเอา verb to do เข้ามาช่วยก็คือ do และ does นะคะ และตามด้วย not ซึ่งบอกว่าเป็นในรูปของปฏิเสธ และตามด้วย verb ที่เป็น infinitive นั่นเองค่ะ พอมาถึงในจุดนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้ว do does เนี่ย ใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับ verb to do do does นะคะ do ใช้กับ I you we they นะคะ ส่วน does ใช้กับ ประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ he she it John Mary นะคะ คนเดียว และเติมด้วย not นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้บอกว่าเป็นปฏิเสธนั่นเองเนาะ และเติม และตามด้วย verb infinitive นะคะ ซึ่ง verb infinitive เนี่ยคืออะไร จะต้องเติม s หรือ es ไหม verb infinitive นะคะ คือ base form ซึ่งเป็นช่องที่ หนึ่ง เลยนะคะ ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่ swim swam swum ใดๆทั้งสิ้นไม่ run ran run นะคะ run ก็คือ run เลยนะคะ ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ed ใดๆทั้งสิ้น เป็นรูปช่องที่ หนึ่ง เลยนะคะ ไม่ผันด้วย ส่วนในประโยคคำถามนะคะ แค่สลับที่กันเองเห็นไหมทุกคน สลับที่นะคะ เอา verb ช่วย verb to do ขึ้นมา หน้า subject นะคะ ก็จะเป็น do does นะคะ ตามด้วย subject และตามด้วย verb ที่เป็น infinitive เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ verb ที่ไม่ผันไม่เติม s ไม่เติม es นั่นเองนะคะ ซึ่งคำถามเนี่ยนะคะ เป็น yes no question นะคะ และต่อมาการทำให้เป็นรูปประโยคของคำถามที่เป็น ดับเบิลยู เอช question นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่เอา ดับเบิลยู เอช question ขึ้นต้นนะคะ และตามด้วย do does เนาะ ตามด้วย verb ช่วย ซึ่งเอา ดับเบิลยู เอช question มาวางไว้ข้างหน้าของประโยคคำถามตัวนี้ได้เลยเนาะ เราก็จะจำเป็น ดับเบิลยู เอช question do does subject และ verb ที่เป็น infinitive นะคะ ซึ่งโครงสร้างของ present simple tense เนี่ย หรือว่า tense อื่นๆก็ตามนะคะ ทุกคนก็ควรจำให้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปแต่งประโยคนำไปนำไปเป็นโครงสร้างในการพูดนะคะได้ เป็นแนวทางเนาะ โอเคค่ะ มาดูสำหรับประโยคบอกเล่ากันนะคะ เราก็จะดูไปทีละโครงสร้างเลยแล้วกันเนาะเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น subject ที่ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ อ่าพูดกันอีกครั้งหนึ่งคือ verb เนี่ยจะผันตามประธานเนาะซึ่งถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็ verb เนี่ยก็จะผันไปเป็นเติม s หรือเติม es นะคะ ตามประธานที่เป็นเอกพจน์ แต่ว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์กริยาก็ไม่ต้องเติม s สั้นๆนะคะ ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s จำแค่นี้พอค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคของเรานะคะ Tom buys a new house เห็นหรือเปล่าคะว่า Tom เนี่ยเป็น ประธานคนเดียวนะคะเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น buys ซึ่งเป็น verb นะก็เลยเติม s นะคะ หรือเติม es นั่นเองเนาะ แต่ว่าในที่นี้ buys นะคะเติม s ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็น present simple tense นั่นเองค่ะ Tom เนี่ยซื้อ a new house นะคะ บ้านใหม่ ต่อมาค่ะในประโยคที่สองนะคะ They go to the market every Fridays. They นะคะเป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น verb go นะคะก็ไม่ต้องเติม s หรือเติม es ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ พวกเขาเนี่ยไปตลาดทุกวันเสาร์เลยนะคะ แค่นี้นะคะก็สามารถทำเป็นประโยคบอกเล่าได้แล้วของ present simple tense ค่ะ ต่อมานะคะในรูปของประโยคปฏิเสธ ก็คือเอา do does verb to do เข้ามาช่วยนั่นเองจำได้ไหมเอ่ย และตามด้วย not ซึ่งบอกว่าเป็นประโยคปฏิเสธ และ verb infinitive นั่นเองนะคะ ไม่ผัน มาดูตัวอย่างประโยคของเราเลยนะคะ Tom does not buy a new house. Tom เนี่ย เห็นไหมคะ Tom เป็นเอกพจน์เนาะ เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นก็ใช้ does และตามด้วย not ที่บอกว่าเป็นรูปของปฏิเสธ และสังเกตเห็นไหมคะ buy buy ไม่เติม s ไม่เติม es อ่าเดี๋ยวมากลับไปดูที่ประโยคบอกเล่าเนาะ คือ Tom buys เติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ เห็นไหมเอ่ย สังเกตเห็นไหมเอ่ย แล้วในประโยคปฏิเสธเนี่ย เป็น buy เฉยๆ เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็น verb ที่เป็น infinitive ซึ่งตามโครงสร้างของเขาล้วนๆเลยนะคะ Tom เนี่ยไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ ต่อมาในประโยคที่สองนะคะ They do not go to the market every Friday. พวกเขาเนี่ยไม่ได้ไปตลาดทุกวันศุกร์นะคะ เห็นไหมว่า they เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นใช้ do นะคะ และตามด้วย not ที่บอกว่าเป็นในรูปของปฏิเสธนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะก็สามารถทำเป็นประโยคปฏิเสธได้แล้วค่ะทุกคน ต่อมานะคะประโยคคำถาม yes no question เนาะ จะใช้ do does verb ช่วยนะคะ ขึ้นต้นในการทำเป็น yes no question และตามด้วยอะไรเอ่ย subject นะคะ และตามด้วย verb ที่เป็น infinitive. Well done เก่งมาก มาดูโครงสร้างประโยคของเราเลยนะคะ Does Tom buy a new house? สังเกตเห็นไหมว่าจากประโยคปฏิเสธนะคะนี่เลย แค่เอา verb to do ขึ้นมา หน้าประธานเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม yes no question ได้แล้วนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย แค่สลับตำแหน่งกันเอง Tom Does Tom buy a new house นะคะ Tom ได้ซื้อ Oh my god ลืมใส่ question mark นะคะ โอ้โห Sorry, does Tom buy a new house นะคะ ทอมได้ซื้อบ้านใหม่ไหมนะนะคะ ใช่ไหมประมาณนี้นะคะ Do they go to the market every Friday? พวกเขาเนี่ยได้ไปตลาดทุกวันเสาร์หรือทุกวันศุกร์นะคะ ขออภัย ทุกวันศุกร์หรือเปล่านะนะคะ เป็นการถาม ถ้าใช่ก็บอกว่า yes, they do นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็บอกว่า no, they don't นั่นเองนะคะ เป็น การตอบแบบง่ายๆ สั้นๆ เนาะ และสุดท้ายนะคะ ประโยคคำถามที่ถามเป็น ดับเบิลยู เอช question นั่นเองนะคะ ก็คือตามประโยคตามโครงสร้างเลยนะคะ คือ ดับเบิลยู เอช question ขึ้นต้น what, where, when, why, how ได้ทั้งหมดเลยนะคะ และตามด้วย verb ช่วย verb to do และตามด้วย subject และ verb infinitive นั่นเอง มาดูกันว่าสามารถถามได้ยังไงบ้างนะคะ เช่น What does Tom buy? อ่า ทอมเนี่ยเขาซื้ออะไรนะคะคำตอบก็คืออะไรเอ่ย a new house นั่นเองนะคะ นี่เลย ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช question ตามด้วย verb ช่วย ตามด้วย subject และ verb infinitive นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ ประโยคตัวอย่าง Where do they go every Friday? พวกเขาไปที่ไหนในทุกๆวันศุกร์นะคะคำตอบก็คือพวกเขาไปที่ uh, at the market นั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ยโครงสร้างคือถ้าจำโครงสร้างได้สามารถแต่งประโยคได้ตลอดเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วย where นะคะ verb ดับเบิลยู เอช question และ verb ช่วย verb to do ตามด้วย subject และตามด้วย verb ที่เป็น infinitive นั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ present simple tense นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye, see you next time.